ก็สิคะว่าเอียงเขา งั้นกว่าปากมันมีคนถามไปแล้ว ได้ปักให้ค่ะ มีแชทถามว่าไม่ปักหมกกาแฟ ได้รับกาแฟเรียบร้อยขอบคุณค่ะ ขอบ้านได้อยากปักสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปดูใครมา แต่ว่ามีผู้ใดมาสู่ตาตีตาล้านอย่าง เขาเจ้าวิ่งงานอยู่บ้านเขาเจ้ากับอะไร อากาศขมุกขมัวมากค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นบอต่อมาจากต้นไหมไหม อืมขอบคุณค่ะ เดี๋ยวปักให้เลย ใจเย็นเขาจะบอกว่า สั่งไปได้เลย จะปักให้ด้วยเพราะว่ามีคนจะเอาสบู่นั่นแหละ เพิ่นเข้าไปนานโชคเกไปเป็น ตกหยุดตอน บ่ายสามอ่ะ เดี๋ยวผ่าออกตายอีกแล้ว ขอบคุณสาว ครับ คือสิอยากจิ้มไว้แท้ ได้ตัวจัดให้ ได้เลยค่ะได้เลย เมื่อเช้าจิ้มไม่ทันนุ่มลงเร็ว ลงเร็วจริงๆเมื่อเช้าต้องเตรียมตัวหลายอย่าง เดี๋ยวปักให้ ปักที่กาแฟเลยนะคะ กำลังสนใจเรื่องบักเข่ง ปักแล้วเนอะ เดี๋ยวเรียกให้ก่อน ยังไม่ได้ตั้งใจว่าจะปักแต่แรก คนถามก็ไปแน่บ้านนั่นไร ถามเข้าไปกันเยอะ เอาขวดสบู่ไปใส่แล้วตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวแกะใหม่ก็ได้ เดี๋ยวแกะให้ดูใครอยากดูว่า สีสันน้องเป็นยังไงถามได้เลยนะคะ โอ้ยเผ็ด เผ็ดน่าดู จิ้มได้เลยค่ะ ข้าจะสงสัยว่าผลไม้ สามีสื่อมา คืออะไรยังไง นะคะ จิ้มได้เลยค่ะมา ปักให้แล้วนะคะแม่ จิ้มได้เลยจิ้มไม่เป็นก็ให้หลานจิ้มให้ แต่ว่าสั่งในหันกับแม่อุ้มบริหารเพราะว่าแม่อุ้มไม่ได้เป็นแอดมินอยู่ในหันส่วนมากแอดมินที่โรงงานนะคะ บางทีแม่ อาจจะเคยสั่งจากหนูอะไรอย่างเงี้ย จิ้มได้เลยนะคะตะกร้าที่ปักหมุดคือกาแฟ ถามเข้ามาเพราะเมื่อเช้านี้ไม่ทัน ขอกำลังซิ่งกับอันเนี้ยคุณ ที่นี่ใกล้ตลาดเขาก็ได้กินเม็ดผักเกษตร แล้วล่ะเดี๋ยวจะยืน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตะกร้าที่ปักหมุดคือกาแฟนะคะจิ้มได้เลย เดี๋ยวน้องยูก็มา เดี๋ยวน้องยูก็มาพี่ฝ้ายอยากได้เหรอ บักเคงลูกบักเคง มันคือบักเคง เอามันคือกิน จิ้มมาค่ะจิ้มมายูมิก็กิน เอาทำไมเด็กทำไมมันกินอ่ะ อืม งง ไม่อร่อยเหรอลูก หนูไม่คือหนูไม่คายเม็ดเหรอ มาค่ะจิ้มเอาเขาชอบ โอ้ฟ้าเงิน มันทำไมหมากินอ่ะ ยูมิ อะไรก็จะอร่อยหมดไม่ได้อย่าไปกลืนนะนะมัน หนูชอบเหรอลูก พอแล้วพอแล้วหมดแล้วนะ มาค่ะมาค่ะจิ้มมาจิ้มมาเร็ว ใครที่ถามเรื่องกาแฟสบู่นะคะ ใช้ดียังไงรีวิวให้หน่อยเร็ว แต่ว่าสบู่ทุกคนรีวิวมาส่วนตัวก็เยอะทุกคน Messenger ถ้าแชทมาหาแม่อุ้มแล้วแม่อุ้มอ่านไม่ทันอย่าน้อยใจกันนะ มันรันหายรันหายเลยนะไลน์ก็เหมือนกันอ่ะต้องไปตั้งค่าอะไรใหม่สักอย่างขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าเลยนะคะขอบคุณนะคะ อืม เคยสร้างประเดี๋ยวปะหน่อยมั้ง เนื้อติ๊กต็อกเนี่ย เอาเกี่ยวกินบะเก้งไหมพี่น้อง กินได้บ้าง น้องหมาน้อยสองตัวนี้กินแบบเค็ง เดี๋ยวก่อนมันกินได้เหรอ จะมาเถียงกินไม่ได้แล้วนี่ ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าเลยนะคะ อืม พอไปแล้ว มันบ่เสียแล้วมันเห็นปุ่มบักเก้งอยู่เนาะ นี่นี่นี่แม่ขายของอยู่ไม่เอา ไม่เห่า ขอบคุณเจ้ากับเสียบพี่น้องเลย จิ้มมาได้เลยนะคะ ใครอยากจ่อยจิ้มเลยค่ะตะกร้าที่หนึ่งตะกร้าที่ปักหมุด กาแฟอุ้มรัก ตะกร้าที่สอง มาทองคำตะกร้าที่สามสบู่นะคะ เดินสบู่ เดี๋ยวมาหาในบ้านเขาเองก่อน ขณะที่อายอ่านข้อความนี้ น้องได้มาฮอดหลักสี่ จิ้มได้เลยนะคะ อืมโอ้ย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ยินดีตะกร้าให้หน่อยนะคะ ตะกร้าที่หนึ่งนะคะกาแฟอุ้มรักตะกร้าที่สองสบู่นะคะตะกร้าที่สาม มาร์คทองคำนะคะ ดูซิว่ามี ปลายทางไหม มีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะคะมีปลายทางเด้อ ใครมีคูปองอ่ะ ใครมีคูปองก็จิ้มได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะแม่อุ้ม แฟนพ่อตุ้มบุ้ย อุ้ยเขิน เป็นอะไรคะเป็นแฟนพ่อตุ้มค่ะ เป็นแฟนพ่อตุ้มที่ขายกาแฟอุ้มรักขายมาร์คทองคำขายสบู่อุ้มรักนะคะ ทุกคนอร่อยแต่เผ็ด คิดฮอดกันตลอดเวลา เอาจริงพีพีโทรตลอดเลย ไปญี่ปุ่นแบบ ยูเอสเอเลียกับโทษเด้ แต่บ้านนำปั่นไปญี่ปุ่น ออสเตรเลียเขาทำงาน เขาก็จะโทรวันละ สี่ห้ารอบอะ อันนี้เป็นสิบสิบอะ บอกเลยว่าเป็นสิบสิบทุกชั่วโมงอะ ข้าวปุ้นสาวน้ำปลาร้า อืมขอบคุณค่ะแม่ละไมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าเลยค่ะ ถ้าทางจะเหงาจริง เขามีคู่กันเบิร์ดเนาะเอาไป เว้นแม่แอนพี่รัวพี่พี่ อืมก็ไม่หมดนะหลายคนที่โสดก็ไปเนาะ เจอกันค่ะ เขากลับเมื่อไหร่ป่ะเนี่ย วันที่หกเขามีงานทำไม เขาต้องกลับวันที่ห้าใช่ไหม อืม พรุ่งนี้ ชัดแล้วค่ะชัดแล้ว อู้เผ็ด ไปช่วงนี้มันเป็นอากาศฝนเนาะญี่ปุ่น ตอนนี้แฟนก็กินด้วยแฟนกินบอกสบายท้องสบายค่ะแม่อุ้มกินเยอะนะ แต่ไม่ห่วงเพราะมีตัวช่วยค่ะกาแฟอุ้มรักนี่คือ เป็นตัวช่วยที่ดี พี่น้องเขาไม่ต้องได้เพิ่งยา ลดนอนนอลด อย่างเฮาดอก ใครที่กินกาแฟอยู่แล้วอ่ะอยากลองเปลี่ยนทัศนคติดูนะคะลองเปลี่ยนดูนะ ไม่มีไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีใครอยากดูดีอยากเอาห่วงยางออก นะคะลองเปลี่ยนดูว่ากินกาแฟแล้วมันจ่อยลงมันเป็นยังไง ลองเปลี่ยนนะคะ แค่จิ้มชีวิตก็เปลี่ยน ขอบคุณค่ะ ใช่ถ้าไขมันเราออกหมดฟอมอเราออกหมด ห่วงยางเราหมด มันจะถ่ายน้อยลง ขณะที่พวกเราไลฟ์สดเขาคงคอกันอยู่ตอนนี้ เห็นว่ากลับโรงแรมก่อน เห็นยูกิบอก อะไร ได้รับกาแฟแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่สาย ไลฟ์แล้วนะใน เขาตุ้มไปไลฟ์ เป็นงานรับเชิญไปเปิดงาน เฉยๆนะวันนี้ เดี๋ยวก็กลับมา ชุดนั้นเหรอไม่ได้ร้องเพลงนะ มาค่ะเข้ามาเร็วเข้าจอเข้าใจก่อนเร็ว รู้จักนกยลดาไหม แอดบ้านพียู ขอบคุณค่ะ ทักหาได้เลยทักหาน้องนกได้เลย เดี๋ยวจะเอารูปใหม่นะไม่ใช่รูปนี้นะ อืมน่ารักขอบคุณค่ะ หนูเห็นแม่ในไลฟ์เข้ามาเลย อืมขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ แม่เป็น แม่เป็นกระต่ายหรือหมาก็คือบ้ากับตื่นตุ่มเนี่ย ผู้วู้พึ่งพึ่งอะไรไหม พระเจ้าอยู่บ้านพระเจ้าผมนะ เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยว เชฟแต่พี่น้อง แต่พอแล้วจะหาผล ไม้ที่หรอก เขาไล่มายำใดก็หาแต่แนวอ่างเป็น ปัจจุบันเขาก็ชิวสุดเลย กินได้เลยนะคะกินได้เลย ก็หาแนวกินแล้ว นอกปอวอ เอา ทุลักทุเล จากน้ำปลาหวาน ขอบคุณน้องหนิงนะคะ ที่เอาน้ำปลาหวานมาให้ อืมโอเค ว้าว ว้าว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  เอาอันนี้เก็บก่อนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจิ้มมาได้เลยจิ้มมาได้เลย หน้าก็ไม่ได้เต็มจะตื่นเนอะ หน้าสดสุดๆจะมาตกไม่ได้นะ เดี๋ยวเด้อ แกะปอกบสีดาแป๊บนึงได้ปะ ล่างบสีดา จะกินน้ำปลาหวานไง สรรหาแต่แนวอยากแนวกิน แป๊บนึงนะคะ